วันนี้ก็ ให้หัดกินหญ้าวันแรกนะครับ หลังจากที่เราย้ายคอกใหม่มา อยู่คอกใหม่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 2 เดือนกว่า จะเข้า 3 เดือนแล้ว 3 ตัว ลูกผสมนะครับ เขาเป็นลูกวัวนม เขาเป็นลูกวัวนม สีดำนี่ก็เป็น แบงกัส ลูกผสมแบงกัส อันนี้จะเป็นบีฟมาสเตอร์ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นแบงกัสเหมือนกัน จะให้ดูท้ายเขา วัว 2 เดือนกว่าจะเข้า 3 เดือน ก็ สบายสบาย ป้อนนมมา 2 เดือนกว่าๆแล้ว ส่วน 3 ตัว ฝั่งนี้จะเป็นรุ่นเดือนกว่า สิ้นเดือนนี้ก็ 2 เดือนแล้วครับ ก็หัด ให้กินหญ้าเหมือนกัน ตัวนี้จะมีตัวผู้ตัวเดียว ไอ้บิ๊ก ตัวเมีย 5 โอ้ยเหยียบขี้แล้ว เมีย 5 เราให้ นมไปแล้วก็ให้อาหารเม็ด วัว แรกเกิดผสมกับ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะครับ ตัวใหญ่จะให้ ไอ้ 3 เดือนถึง 6 เดือนมากกว่า เพราะว่าราคามันถูกกว่า ส่วนแรกเกิด จะให้ แรกเกิดถึง 3 เดือนจะให้พวกตัวเล็ก ที่จริงให้ทั้ง 3 รุ่นก็ได้นะ แต่เราลดต้นทุนเฉยๆ นี่ บิซซี่ ให้หญ้าไปกินนะไป กินเปลือกไม้แหละ อันนี้ลิซ่า นี่ นี่ลิซ่า ลิซ่า เอ๊ะ ลิซ่า ลิซ่า เอ้ย ลิซ่า อันนั้นไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กเป็นตัวผู้ตัวเดียว ข้าวเปียก ข้าวเปียก มานี่ ข้าวเปียก อันนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นน่ะข้าวตอก ข้าวตอกนี่แสดงถึงวัวนมมากกว่าแบงกัส แต่เขาบอกว่าเป็นลูกแบงกัส แต่มันแสดงออกมาทางวัวนมมากกว่า ส่วนอีข้าวปั้นนี่ก็ ข้าวปั้น อีบิ๊กชอบ ข้าวปั้น ข้าวปั้นนี่ไม่คุ้นคนนะ ไม่ค่อยได้เล่นกับเขา ถ่ายมืดๆหน่อยนะเนี่ย ย้อนแสงไหมเนี่ย แต่อีข้าวตอกนี่กินหญ้าดี <laughs> หัดให้เคี้ยวเล่น แต่ฟางยังไม่ได้ให้นะครับ กินนมเสร็จก็ให้อาหารเม็ด วันนี้ลาท่านผู้ชมไปกับวัวน้อยลูกผสมนะครับ เป็นลูกวัวนม มันเป็นการเลี้ยงขยายฝูงที่รวดเร็วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องขยันป้อนนมหน่อย นี่ ไปให้ดูลิซ่าหน่อย ลิซ่า ลิซ่าเอ้ย ลิซ่า เนี่ย มองกล้องหน่อยดิ ลิซ่า เฉย เดี๋ยว เดี๋ยว เฉย นี่ลิซ่านะฮะ